วันนี้เซนจะพาเพื่อนๆไป Auckland Zoo ค่ะ ว้าว และเนี่ยคือเขาก็จะมีแผนที่ให้ด้วยนะคะเฮ้ยตรงนี้คือสวยมากอ่ะ
nineteen forties, but
เหมือนสัตว์เขาไม่ออกมาให้เราดูอะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเซนอีกแล้วนะคะ วันนี้เซนจะพาเพื่อนๆไป Auckland Zoo ค่ะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสวนสัตว์ของที่นี่เนอะค่ะว่าจะมีแบบว่าค่าเข้านะคะ แต่ว่าเซนอะไม่แน่ใจถ้ามีบัตรนักเรียนอะจะมีส่วนลดหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกันจ้า ซึ่งเอาจริงๆอะเซนก็ไม่แน่ใจนะว่าวันเนี้ย Auckland Zoo อะมันปิดหรือเปล่า เพราะว่าวันเนี้ยมันเป็นวัน anniversary Auckland นะทุกคน ซึ่งร้านอาหารหรือว่าแบบว่าพวก shop ห้างช้อปปิ้งอะไรเงี้ย คือมันจะปิดหมดเลยนะทุกคน แต่เซนคิดว่าอ่ะลองไปดูแล้วกันเนอะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลกับที่พักเซนมากนะคะ แต่เซนคิดว่าถ้าไปอ่ะแล้วมันเปิดอ่ะเซนคิดว่าคนจะต้องแบบเยอะมากๆแน่ๆนะคะ เพราะว่ามันเป็น long weekend ของที่นี่เนอะ เดี๋ยวเราไปดูสวนสัตว์ที่นี่กันดีกว่าว่าจะมีสัตว์อะไรบ้างนะคะ ก็คือเหมือนแบบย้อนวัยเป็นเด็กไปสวนสัตว์อะไรอย่างนี้ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้วก็เลยเลือกจะไปสวนสัตว์นะคะ ทุกคนเนี่ยบอกว่าเนี่ยทุกคนได้ยินเสียงรถใช่ปะ คือมันดังมากแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยตลอดทั้งวันทั้งคืนนะทุกคนแบบคือเซนไม่แน่ใจว่าที่เนี่ยมันมีแบบว่าเกิดเหตุอะไรแบบตลอดเวลาเลยก็คือแบบเสียงหมอก็คือนอนก็คือดังแบบ ว้าวว้าวทั้งคืนไปเลยนะทุกคน ไม่ว่าไปที่ไหนเราก็จะต้องมีเรื่องก็คือ หลงอีกแล้วจ้า มาเรามาแนะนำเพื่อนร่วมทริปวันนี้ หนูลิน
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็คือต้องหาทางกลับไปก่อนเพราะว่า
ไม่ได้ลงแต่ว่าเลยป้าย
เออคือเราไม่สนใจไม่ฟังไม่หือไม่อืออะไรเลยก็คือเรียบร้อยนะคะเฮ้ยแต่ตรงนี้บรรยากาศดีนะ ถึงแล้ว Auckland Zoo เดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วกันก่อน Hello, I have this.
Yeah, cool.
Yes, and I buy a credit card.
twenty-four, thank you.
Yes.
Okay, so you are here.
Yes.
This is our New Zealand animals,
Mm-hmm.
Kiwi.
Yes.
There is a Kiwi keeper talk at one fifteen today in the Kiwi house, but at twelve forty-five there's a hidden New Zealand one
Mm-hmm. Mm-hmm.
in, in here. If you go to that, make sure you're there on time because they do close the door because they have a flying bird in there.
Mm-hmm.
I just show that at the entry.
Thank you have a good day.
Have a good one.
นี่เซนก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ ก็คือถ้าเป็น student เราได้ส่วนลดเหลือ ยี่สิบสี่ ดอลจาก ยี่สิบเก้า ดอลนะคะ ว้าว และเนี่ยคือเขาก็จะมีแผนที่ให้ด้วยนะคะ ว่าแบบเราไปไหนมาบ้าง แล้วคือเนี่ยเป็นโชว์ ก็คือเขาจะบอกเลยนะว่าเวลากี่โมงเราจะมีโชว์บ้างนะทุกคน ซึ่งตอนนี้เซนมาทันแค่อันเนี้ย Hidden New Zealand อันนี้นะคะ แล้วก็จะไปดูนกกีวีเนอะขออภัยทุกคน <laughs> คือลมมันแรงมาก เดี๋ยวเราเข้าไปกันจ้า นี่บรรยากาศข้างในนะคะ มีคาเฟ่น่ารักมาก วันนี้อากาศก็คือค่อนข้างดีแล้วก็ร้อนมากนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปดูโชว์นกกันก่อน เฮ้ยตรงนี้คือสวยมากอ่ะ แบบ เหมือนอยู่ญี่ปุ่น นี่เรามาดู bellbird นะทุกคน มันก็จะเป็นนกเขียวๆ แต่ว่า ไม่เห็นอะไรเลยจ้ะ เห็นแต่น้ำตก นี่ตัวเหมือนจิ้งเหลนนะทุกคน เอาจริงๆนะทุกคนตั้งแต่เดินเข้ามายังไม่เจอนกไม่เจอไม่เหมือนสัตว์เขาไม่ออกมาให้เราดูอะ มาดูโชว์กันก่อนนะคะ เข้าไป
Rise, and as mammals started to become more common,
Managed to get over here without any in the nineteen forties, but they've always been very few and far between.
just like the tuatara, were once found all over the North Island of New Zealand.
ต่อมาเราก็มาดูโชว์นกกีวี ปลาทูน่า <laughs> ว้าวเป็นแบบอควาเรียมเล็กๆ แมวน้ำไหนอุ๋งอุ๋งเหรอ
เออแต่อยากไปดูอควาเรียมที่เนี่ย เห็นปะ
เห็น ไหนอุ๋งอุ๋ง สิงโตทะเลหุ้ยน้ำสวยมากเลยอะ น้ำแบบใสเวอร์ คือน้องกำลังเล่นของเล่นอยู่เหรอ คือที่เนี่ยมันใหญ่มากนะทุกคน คือประตูมันจะเหมือนเชื่อมกันหมดอะแล้วเราก็ต้องเดินทะลุทะลุผ่านมา ซึ่งเมื่อกี้เซนก็ไปดูสัตว์น้ำกับสัตว์เลื้อยคลานมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังจะไปหาสัตว์ใหญ่แบบสิงโตเสืออะไรอย่างนี้ดูบ้างเนอะ เข้ามาโซนสัตว์ตัวใหญ่ๆแล้วแล้วนะคะ คือบรรยากาศที่เนี่ยดีมากนะทุกคนเนี่ยกำลัง อุ๊ย เจอเสือชีตาเหรอ มาดูน้องบาบูน อุ้ย
ตูดมันเป็นรูปหัวใจ
อุ้ยเท่อะ เออ โอ้ยโอ้ย น้อง นั่นเรียกหมาหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงตัวนี้มาแล้ว
ตัวนั้นใหญ่มากเลยอ่ะเฮ้ย
ว้าว
สวยอ่ะ
ใช่ใช่สวยจริง
แบบวิวดีมากอ่ะ
มุมถูกเนาะ
จริง อุ้ยมันมาเต็มเลยอ่ะ
มันมาโชว์
ตัวนี้เป็นจ่าฝูงแน่เลยอ่ะ ตัวเนี้ย ดูดิเหมือนโคอาล่าเลยอ่ะ
ไม่นะมันแก่แล้ว feel มันแก่แล้วเฉยๆพี่
เสืออะไรอ่ะ
ก็ยิงเสือ
เสือดาว อ่า เราเดินมาถึงฟลามิงโก อันนี้ตัวอะไรกวางเหรอ กับเพื่อนสาว
ให้มันวิ่งหนึ่งรอบอ่ะ
เมื่อกี้วิ่งแบบดุกๆเลยอ่ะ ยีราฟ คือตรงเนี้ยมีเยอะมาก มีทั้งซีบรา ยีราฟ ไนล่า คือตัวแบบแปลกๆ เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีแค่เนี้ย ไปจ้า ดูวิว ตรงนี้นะคะ อุ้ยท้องฟ้าคือเลิศอะล่าสุดฝนตกแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยก็เลยมานั่งพักในร่มก่อนนะคะ ก็คือเป็นที่น้องเสือ คนดูเยอะมาก คนมาเยอะมากอะวันเนี้ย เมื่อกี้อยู่ดีฝนตก ตอนนี้ก็คือฟ้าสว่างอีกรอบแล้ว ให้ดูบรรยากาศเฮ้ยคือพอท้องฟ้ามันสวยอะมันก็คือสวยมากเลยนะเอาจริงเนี่ย มาแวะกินข้าวกันก่อน ขนมแบบน่าอีทมากอะดูดิเฮ้ยดีอะคือเราก็แบบไปหยิบแล้วก็เลือกแล้วก็จ่ายตังค์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง อุ้ยอันนี้ก็คือน่าอีทสุดๆแฮมเบอร์เกอร์ เอาเยี่ยมพิซซ่าดีปะเอามีพิซซ่าด้วย มื้อกลางวันของเรา ตัวนี้ก็คือตัวบอกา มันกำลังงับงับปีกงับปีกตัวเองอะมาดูอีมูดิว่า นี่นกอีกอยนกอีกอยกุ๊ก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 นกอีกอย <laughs> เฮ้ยมันแอบอะหายไปแล้วอะเข้ามาดูโซนนกกันจ้า ไม่ใช่นกสิ อีกัวน่าแมลงอะไรแบบนี้นะ นกออสเตรเลีย พักก่อนนะจ๊ะ
มันหลับแล้วมันก็ตื่น
ตรงนี้เป็นสวนนก เฮ้ยมันตื่นแล้ว มันคงด่าเราในใจอะ
กูจะนอน
ไหนรีวิวสวนสัตว์หน่อยเพื่อน รีรีวิวสวนสัตว์หน่อย
ก็ไม่ค่อยค่อยเจอสัตว์แต่ว่าแบบได้รูปเป็นพัน
ฉ่ำ จริง คือถ่ายรูปได้สวยมาก คือเหมาะแก่การควรเอาเสื้อมาเปลี่ยนอะ แต่ว่าสวนสัตว์ก็คือมีสัตว์อย่างละตัว ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มสำหรับการที่เราได้รูปในวันนี้ <laughs> อุ้ยตัวใหญ่มากอะ มาดูลิงกันทุกคน คือโซนเนี้ย อยากบอกว่าแบบคน อุ้ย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 ลิงมันโหนอยู่อ่ะ มีที่ขาย souvenir ด้วยนะ ก็คือถ้าเดินเข้ามา ก็เป็นเป็นเหมือนแบบของเด็กอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นพวงกุญแจ กระดาน น่ารัก ก็คืออันละประมาณสิบสี่ดอลสิบเก้าดอลก็แอบแพงอยู่นะคะ นี่มีแบบว่า toy เหมาะกับเด็กสุดๆ ก็คือไม่ค่อยมีที่ไทยเท่าไหร่ ก็พวกแบบนกกีวีหรือแบบ สัตว์แปลกๆ แต่ว่าที่ไทยก็มีอยู่พวกยีราฟ แรด ตัวอะไรอย่างงี้นะคะ กวางก็มีเนอะ แต่ว่า เออ ก็ถือว่าครั้งหนึ่งมาก็มาเดินเล่นดีกว่า ยังไงเซนขอฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เซนด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เพื่อนๆมาบ๊ายบายในคลิปเราหน่อยดิ
บ๊ายบายค่ะ
รอบหน้าชวนเราอีกนะ บ๊ายบาย